รดน้ำมะนาวค่ะ รดมะนาวเหมือนเดิม ฝนไม่ตก ฝนบ่ตกพี่น้อง หดบักนาวคือเก่า บักนาววงบ่อค่ะ อันนี้เพิ่นอยากแก่แน่แล้วเนาะค่ะเนาะ ยายหญิงกำลังตอนกิ่งไว้ เผื่อว่าจะได้มาทดแทนพวกเพิ่นแก่แล้วซี้นะ <laughs> นี่ ฝนไม่ตก เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มเย็นแล้ว ตื่นขึ้นมามีหมอกมีหยังแล้ว ดูแลสุขภาพแหน่เด้อจ้า ทางนี้ ทางจังหวัดเลยนี่มันจะเย็นเนาะค่ะเนาะ ตื่นขึ้นมาเย็นแล้วพี่น้อง อันนี้ยายหญิงก็มาหดบักนาวยามมื้อเช้า นึ่งข้าวแล้วก็มาหดบักนาว รดมะนาวแล้วก็อาบน้ำ ไปทำงานวนอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง วนลูปอยู่จั่งซี้ล่ะ อันนี้มะนาววงบ่อเนาะ อันนี้ยายหญิงปลูกใหม่ค่ะ ปลูกทดแทนอันต้นที่เพิ่นแก่ ฮากก็สิขดอยู่ใต้แล้วเนาะ ยายหญิงก็สิถอนออก แล้วก็เอาตัวนี้มาใส่ใหม่ ตัวนี้ก็คืออินทผลัมกินสดค่ะ ยายหญิงซื้อมาสี่ต้น ตอนตะกี้เพิ่นขายแพงเนาะ ต้นละเบี้ยหนึ่งน้อยๆนะ เบี้ยละ 2,500 ยายหญิงซื้อมาสี่เบี้ย มาปลูก จักจะได้กินบ่ ของเพิ่นได้กินแล้วมาพร้อมกันนะ ของยายหญิงยังเป็น <laughs> เบี้ยอยู่ เพราะว่าคนที่ปลูกนะเขาไม่อยู่แล้วเนาะ <coughs> ขอโทษค่ะ เขาไม่อยู่แล้ว เพิ่นไปรออยู่ทางช้างเผือกละ ยายหญิงก็เลยดำเนินการเอง ก็เลยบ่รู้ว่าต้องเฮ็ดแนวใด ต้องศึกษาอีกเยอะอยู่ค่ะ แต่ช่วงนี้ไม่มีเวลาเนาะค่ะ ทำงานประจำ ก็เลยต้องรออีก 2 ปีค่ะ เกษียณแล้วสิได้มาศึกษา <laughs> ช่วงนี้เพิ่นเป็นเบี้ยอยู่หั่นล่ะ <laughs> อันนี้ก็มะเขือค่ะ ปลูกไว้กินค่ะ ปลูกแต่ปีกายนะคะ ต่อเนื่องมา ยายหญิงจะได้มาตัดออกทำสาวอยู่ค่ะ จะเข้าหน้าหนาวแล้ว เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือมีพริกด้วย มีมะเขือด้วยนะคะ ให้ดูวงบ่อมะนาว แต่ว่ายายหญิงปลูกมะเขือบักพริกแซมนำค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ